สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการใหม่ของช่องเรา แฟ้มลับคดีสุดโหด ที่จะลงทุกวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มตรง เป็นรายการที่เราจะหยิบยกคดีที่น่าสนใจ หรือคดีที่เป็นที่จับตามองมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับฟังคดีแรกกัน อยากขอให้ทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ พูดคุยหรือแนะนำติชมกันด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะฟังเรื่องราวไหน Request เข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟัง แฟ้มลับคดีสุดโหด EP แรก Gypsy Rose Blanchard ฆาตกรผู้ที่เป็นที่รักของประชาชน หนึ่งในคนที่กำลังเป็นที่พูดถึงมากในณขณะนี้ Gypsy Rose Blanchard ถ้าใครที่เล่นโซเชียลมีเดียที่ผ่านมา 3-4 วันนี้ ก็อาจจะได้เห็นหน้าค่าตาเธอผ่านหูผ่านตาบ้าง Gypsy Rose Blanchard คือใคร Gypsy เกิดเมื่อปี 1991 ที่เมืองนิวออร์ลีนส์ รัฐลุยเซียนา โดยแม่ผู้ให้กำเนิดของเธอชื่อว่าดีดี แบลนชาร์ด และพ่อของเธอ รอด แบลนชาร์ด แต่ว่าคนที่ทำหน้าที่ผู้ปกครองของเธอก็คือ แม่ของเธอแต่เพียงคนเดียว ในช่วง 3 เดือนแรก จิปซี่ก็เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น เนื่องจากแม่ของเธอบอกว่าเธอมีอาการหยุดหายใจในขณะหลับ ในวัยเด็กของจิปซี่ เธอเป็นเด็กที่ไม่ค่อยแข็งแรง หรือว่านั่นเป็นเพียงแค่สิ่งที่แม่ของเธอคิดเอง เมื่อจิปซี่อายุได้เพียงแค่ 8 ปี แม่เธอก็บอกว่าเธอมีอาการของโรคลูคีเมีย พร้อมกับบอกว่าจิปซี่เป็นโรคกล้ามเนื้อเสื่อมอีกด้วย ทำให้จิปซี่ต้องใช้รถวีลแชร์ตลอดเวลา ใช้เครื่องช่วยหายใจ แถมยังต้องให้อาหารทางท่ออีก ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ แม่เธอยังบอกอีกด้วยว่าเธอเป็นโรคหอบหืด มีอาการชัก มีความบกพร่องทางการมองเห็น มีปัญหาทางสมอง เพราะเหตุนี้แม่เธอจึงให้เธอเรียนหนังสืออยู่ที่บ้าน สิ่งที่จิปซี่ได้เรียนคือการอ่านหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ หนังสือเรื่องนี้จึงเป็นเหมือนกับความสุขเล็กๆของเธอในตอนนั้น ในชีวิตของเธอมีเพียงโรงพยาบาล บ้าน แล้วก็แม่ของเธอเพียงเท่านั้น ทำให้เธอจึงเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกไปโดยปริยาย เนื่องจากแม่ของเธอเชื่อว่าเธอป่วย เธอจึงต้องเข้าออกโรงพยาบาลตลอดเวลาและต้องกินยาตลอด โดยยาบางตัวที่เธอกินก็รุนแรงมาก จนถึงขั้นทำให้ฟันของเธอหลุดร่วงลงไปเลย แม่ของจิปซี่คอยโกนหัวให้จิปซี่อยู่ตลอด เพราะอ้างว่าไม่ว่ายังไงผมของเธอก็ร่วงจากการให้คีโมอยู่ดี ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เธอยังต้องเข้ารับการผ่าตัดที่ไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นที่ตาของเธอ การผ่าตัดเอาต่อมน้ำลายออก ซึ่งแน่นอนว่าอาการที่กล่าวมาทั้งหมดของจิปซี่นั้นไม่เป็นความจริง โดยแท้จริงแล้ว เธอเป็นเด็กที่มีสุขภาพดีคนหนึ่งเลย เวลาที่เธอไปที่โรงพยาบาลแต่ละครั้ง ผลการตรวจออกมาก็คือ ไม่มีผลสรุป หรือเธอเป็นปกติดีนั่นเอง ไม่เหมือนคำบอกเล่าและการวินิจฉัยโรคของแม่ของเธอ ถ้าหมอคนไหนที่ไม่เห็นด้วยกับการวินิจฉัยของแม่เธอ แม่ของจิปซี่ก็จะเปลี่ยนหมอทันที แต่โชคกลับไม่เข้าข้างจิปซี่เท่าไหร่ เพราะบุคลากรทางการแพทย์ส่วนใหญ่ กลับเชื่อคำพูดของแม่เธอ เนื่องจากแม่ของเธอเคยเรียนพยาบาลมา จึงสามารถทำให้หมอและพยาบาลเชื่อได้ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ แม่ของเธอยังแอบเอายาบางตัวให้จิปซี่กิน เพื่อให้เธอมีอาการตามที่เธอบอกก่อนจะไปพบแพทย์ เคยมีบันทึกว่าไม่เพียงแค่ยาเท่านั้น แต่เมื่อจิปซี่อายุเข้า 8 ขวบ เธอเคยประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ จนทำให้เธอมีปัญหากับเข่า ซึ่งก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เธอต้องใช้รถวีลแชร์ ซึ่งนี่อาจจะไม่ใช่การเกิดอุบัติเหตุก็ได้ ไม่เพียงเท่านั้น บวกกับในสายตาคนอื่น ดีดี้ดูเป็นคนที่รักลูกมากๆ ดูเป็นห่วงลูกตลอดเวลา ให้เวลากับลูกของเธอเสมอ อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ไม่มีใครสงสัยแม่ของเธอมากนัก พอจิปซี่อายุมากพอที่จะคุยกับหมอรู้เรื่อง ดีดี้ก็คอยสั่งเธอตลอดเวลา ว่าไม่ต้องพูดอะไรเวลาไปพบแพทย์ คนในครอบครัวคนอื่นๆ ก็เคยสงสัยว่าบางทีจิปซี่อาจจะไม่ได้ป่วยหนักขนาดนั้นก็ได้ แต่แค่เพียงคำพูดนี้แม่ของจิปซี่ก็ได้ย้ายบ้านหนีคนอื่นๆในครอบครัว เนื่องจากดีดี้ได้ยื่นเรื่องว่า เธอเป็นหนึ่งในเหยื่อของพายุเฮอริเคนคาทรีนา ทำให้เธอได้รับเงินสดจำนวนหนึ่ง เพื่อให้เธอหาบ้านใหม่ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอสามารถย้ายบ้านจากลุยเซียนามาอยู่ที่มิสซูรีในที่สุด ซึ่งดีดี้ก็ยังพาจิปซี่ไปหาหมออยู่ตลอด แล้วเธอยังอ้างอีกว่า เนื่องจากเธอเป็นผู้ประสบภัยจากพายุเฮอริเคนแคทรีนา ทำให้ประวัติการรักษาของจิปซี่หายไปทั้งหมด เป็นการยากที่จะตรวจสอบว่าจิปซี่ได้ยาอะไรบ้าง หรือได้รับการผ่าตัดอะไรมาบ้าง พอจิปซี่ย่างเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ชีวิตของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่กับโรงพยาบาล ในช่วงนั้น แม่ลูกคู่นี้ก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ แถวแถวสปริงฟิลด์ เป็นบ้านที่ได้จาก Built by Habitat for Humanity เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ที่จะจัดหาหรือสร้างบ้านให้กับครอบครัวที่มีฐานะยากจน หรืออาจจะมีปัญหาในชีวิต ดีดี้และจิปซี่ยังคงได้รับเงินบริจาคจากคนอื่นๆ พร้อมทั้งมีสปอนเซอร์ต่างๆ ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ฟรี ของที่ได้มาจากการบริจาคต่างๆ เมื่อจิปซี่อายุได้ 14 ปี เธอก็ได้ไปหาหมอคนใหม่ ซึ่งหมอคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยา หรือดูแลเกี่ยวกับสมอง ซึ่งคุณหมอคนนี้คิดว่าจิปซี่ไม่ได้ป่วย แต่เป็นแม่ของเธอต่างหากที่ป่วย คุณหมอคิดว่าแม่ของเธอเป็นโรคมุนเชาเซนซินโดรม หรือโรคผิดปกติของข้อเท็จจริง โดยอาการก็คือ เธอจะคิดว่าตัวเองหรือคนรอบข้างมีอาการป่วยขึ้นมา โดยส่วนใหญ่แล้ว ผู้ป่วยโรคมุนเชาเซนซินโดรม จะคิดว่าคนที่ตัวเองดูแลหรือใกล้ชิดอยู่ป่วย โดยเป็นการกระทำที่ทำไปเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่ถึงกระนั้น คุณหมอท่านนี้ก็ปล่อยแม่ของจิปซี่ไปเฉยๆ โดยที่ไม่มีการรายงานให้กับตำรวจหรือหน่วยงานใดๆเลย มีการสัมภาษณ์ในภายหลังว่า เขามีข้อมูลไม่เพียงพอที่จะวินิจฉัยโรคของดีดี้ในตอนนั้น ที่เขาคิดเป็นเพียงแค่การคาดเดาจากการเจอดีดี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เขาจึงไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ในปี 2009 ได้มีบันทึกว่ามีผู้ประสงค์ไม่ออกนาม ได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปถึง2ครั้ง โดยมีนักสังคมสงเคราะห์เข้าไปตรวจที่บ้าน แต่แม่ของเธอก็ได้เกลี้ยกล่อมนักสังคมสงเคราะห์ว่าลูกของเธอป่วยจริงๆ พอจิปซี่เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ ดีดี้ก็เริ่มที่จะโกหกอายุจริงๆของจิปซี่ จนถึงขั้นปลอมใบแจ้งเกิดเลยทีเดียว ในปี 2011 จิปซี่เริ่มสมัครพวกแอปหาคู่ ด้วยวัยอยากรู้อยากลองของเธอ แล้วเธอก็โชคดีเจอกับผู้ชายคนหนึ่ง เธอจึงแอบแม่หนีออกจากบ้าน เพื่อไปหาผู้ชายคนนี้ที่งานวิทยาศาสตร์แห่งหนึ่ง แต่ในท้ายที่สุด เธอก็ถูกแม่ตามตัวจนพบ จากการถามคนรู้จักรอบๆตัวเธอ แม่เธอได้โกหกผู้ชายที่จิปซี่แอบไปเจอว่า เธอยังเด็กมาก ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว ในตอนนั้นจิปซี่อายุได้ 19 ปี ตามคำให้การของจิปซี่ เล่าว่าพอกลับไปถึงบ้าน แม่ของเธอก็ได้ทุบคอมพิวเตอร์ของเธอทิ้งทันที เวลาก็ผ่านไป จิปซี่ก็หาวิธีที่จะทำให้แม่เอาคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือมาคืนให้เธอ เพื่อที่เธอจะได้เข้าเว็บไซต์ออนไลน์อีกรอบ โดยครั้งนี้ เธอเลือกที่จะสมัครเว็บไซต์หาคู่สำหรับคนที่นับถือศาสนาคริสต์โดยเฉพาะ จนกระทั่งเธอได้พบกับผู้ชายที่ชื่อนิโคลัส เธอเรียกเขาว่านิก ช่วงแรกบทสนทนาของทั้งคู่ก็เหมือนกับคู่รักทั่วไป แต่อาจจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างไว เพราะในแชทที่คุยกันนั้น มีการพูดถึงการแต่งงาน มีการตั้งชื่อลูก แถมยังมีการวางแผนที่จะพาไปเจอดีดี้ด้วย แต่ในท้ายที่สุดไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แผนที่คุยกันไว้ก็ไม่เกิดขึ้น จิปซี่ได้เล่าเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างให้นิกฟัง ว่าแม่ของเธอทำอะไรกับเธอบ้าง เนื่องจากเธอทนรับสิ่งต่างๆไว้ไม่ไหว จึงขอให้นิกฆ่าแม่ของเธอ นอกจากสาเหตุที่แม่ของเธอทำให้เธอเหมือนคนป่วย อีกหนึ่งสาเหตุที่เธออยากให้แม่ของเธอตายก็เพราะ เธอต้องการอยู่กับนิกแฟนหนุ่มของเธอ หลังจากที่จิปซี่บอกนิกไม่นาน นิกจึงเดินทางมาที่บ้านของเธอ โดยตามคำกล่าวหาเล่าว่า จิปซี่เป็นคนเปิดประตูต้อนรับนิกเข้ามา พร้อมกับเตรียมมีดและเทปกาวปิดปากไว้ให้ จากนั้นนิกก็เอามีดแทงดีดี้บาดเจ็บสาหัสในที่สุด ขณะที่นิกกำลังฆ่าดีดี้นั้น จิปซี่เล่าว่า เธอนั่งรอและเอามือปิดหูอยู่ในห้องน้ำ เพราะเธอไม่อยากได้ยินเสียงร้องอันทรมานจากแม่ของเธอ หลังจากที่ทั้งคู่ได้ฆ่าดีดี้จนสำเร็จแล้ว ทั้งคู่จึงหลบหนีไปที่บ้านของนิก ซึ่งเป็นที่ที่ตำรวจพบเจอทั้งคู่ จิปซี่ยังได้โพสต์ Facebook ของดีดี้อีกด้วย ซึ่งแปลเป็นไทยออกมาประมาณว่า อีนางสารเลวนั้นได้ตายแล้ว แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งประมาณว่า ฉันได้ฆ่านางหมูโสโครกแล้ว ข่มขืนลูกสาวอันแสนบริสุทธิ์ของเธอแล้ว เสียงกรีดร้องของเธอช่างโหยหวนเป็นอย่างมาก ด้วยข้อความพวกนี้จึงมีคนได้แจ้งตำรวจไป ไม่นานตำรวจจึงได้เข้าตรวจค้นบ้านของดีดี้ แต่ก็ไม่พบกับจิปซี่ พบเพียงแค่ศพของแม่เธอ โดยตำรวจได้พบศพของดีดี้ในสภาพนอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียงที่นองไปด้วยเลือด ซึ่งผลชันสูตรพบว่าเธอไม่ได้เสียชีวิตทันทีที่ถูกแทง เหมือนกับว่าเธอทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนเสียชีวิต หลังจากนั้นตำรวจก็ได้ค้นหา IP address ผ่านข้อความที่โพสต์ใน Facebook จนพบทั้งคู่ที่บ้านของนิก โดยจิปซี่ได้ให้ปากคำกับตำรวจเรื่องสุขภาพของเธอด้วยว่า แม่ของเธอโกหกเรื่องสุขภาพของเธอมาตลอดชีวิต เมื่อจิปซี่ออกจากบ้านของแม่หลังจากฆาตกรรม เธอก็เดินได้ตามปกติ โดยไม่จำเป็นต้องใช้รถเข็น เธอไม่จำเป็นต้องใช้ท่อให้อาหาร หรือถังออกซิเจนเลยด้วยซ้ำ ผลการทดสอบพบว่า สุขภาพของเธอเป็นปกติอย่างสมบูรณ์ อธิบายในภายหลังว่าสาเหตุที่เธอโพสต์นั้น เพราะว่าเธอต้องการที่จะให้ตำรวจพบศพแม่ของเธอ มีการตรวจสอบพบว่านิกมีประวัติอาชญากรรม คือเขาเคยเปิดอวัยวะเพศโชว์ในที่สาธารณะ บวกกับมีประวัติการเข้ารับการรักษาทางด้านจิตเวชอีกด้วย หลังจากที่ตำรวจได้ทำการจับกุมทั้งคู่ สังคมก็มีหลายเสียงแยกกันออกไป บางคนก็พูดว่าทำไมเธอถึงต้องทำกับแม่เธอถึงขนาดนั้น เธอไม่ได้ไม่สบายนี่ เธอก็เดินได้ ทำไมไม่หนีหรือแค่เปิดโปงแม่ของเธอซะก็จบเรื่อง ซึ่งจิปซี่ก็พูดว่า ตอนนั้นเธอไม่สามารถที่จะแค่กระโดดออกจากวีลแชร์แล้วหนีออกไปได้ เธอกลัวแม่ของเธอมากๆ เธอไม่รู้ว่าแม่ของเธอจะทำอะไรกับเธอบ้าง เธอไม่สามารถขอให้ใครช่วยได้ เธอบอกว่าเธอไม่กล้าที่จะไว้ใจใครเลย มีหลายเหตุผลที่อาจจะส่งผลให้เธอตัดสินใจแบบนี้ เธอไม่มีใครเลยในชีวิต ไม่มีสังคม เพื่อนก็ไม่มี เพราะเธอได้เรียนที่บ้าน คนเดียวที่เธอมีซึ่งก็คือแม่ของเธอ แล้วอีกอย่างแม่ของเธอก็ได้บอกกับทุกคนว่า เธอมีอายุสมองเท่ากับเด็กอายุ7ขวบเท่านั้น ในภายหลังก็ตรวจพบว่าอายุสมองของเธอก็ปกติดีทุกอย่าง แต่ทุกๆคนรู้จักเธอเป็นบุคคลที่มีสมองอายุเพียง7ขวบ ซึ่งต่อให้เธอขอความช่วยเหลือจากใคร ก็อาจจะไม่มีใครช่วยเธออยู่ดี โดยภายหลังก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านมุนเชลเซนซินโดรมออกมาพูดว่า สิ่งที่จิปซี่โดนนั้น มันส่งผลต่ออาการทางจิตของเธออย่างมาก จิตใจของเธอตกอยู่ในสภาวะเดียวกับคนที่ถูกลักพาตัว จึงเป็นสาเหตุที่เธออาจจะไม่คิดใช้วิธีอื่น โดยพื้นฐานแล้ว ลูกสาวของเธอคือตัวประกัน และสามารถเข้าใจได้ว่าอาจจะมีการทำร้ายกันเกิดขึ้น เมื่อตัวประกันที่พยายามหลบหนี ในกรณีนี้คนที่โดนกระทำก็คือดีดี จนในที่สุดก็ได้มีการตัดสินคดี โดยทนายพูดกับศาลให้ศาลอุทธรณ์ลดเวลาจำคุกของเธอได้สำเร็จ ศาลตัดสินว่าเธอเป็นผู้สวมรู้ร่วมคิดคดีฆาตกรรมดีดี ให้เธอจำคุกทั้งหมดเป็นเวลา 10 ปี ซึ่งเธอก็ได้อยู่ในคุกเป็นเวลา 85% จากจำนวนที่ศาลตัดสิน ส่วนนิก ศาลตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต หลังจากที่ศาลตัดสินให้จิปซี่จำคุกนั้น หลายๆคนก็ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน โดยอ้างว่าสิ่งที่เธอทำนั้นคือการป้องกันตัวเท่านั้น ประชาชนผู้คนจึงรอวันที่เธอได้ออกมาจากคุกมาเจอโลกภายนอก เพราะทั้งชีวิตของเธอก็เหมือนกับว่าอยู่ในคุกมาโดยตลอด ระหว่างที่เธออยู่ในคุก เธอได้ให้สัมภาษณ์ว่า มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เธอได้ใช้ในการตามหาตัวเอง สำหรับเธอ การติดคุกอาจจะไม่ใช่เวลาที่เลวร้ายเสมอไป เพราะเธอได้พบกับสามีของเธอ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน ตั้งแต่ตอนที่เธอยังอยู่ในคุก หลังจากที่เธอออกมาไม่นาน ในช่วงปลายเดือนธันวาคม แน่นอนว่าพอเธอออกจากคุก ก็เป็นที่จับตามองจากสังคมเป็นจำนวนมาก หลายคนอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเธอมากกว่านี้ อยากรู้ว่าชีวิตของเธอจะเป็นยังไงต่อไป ในฐานะหญิงสาวธรรมดาในวัย 23 ปี ที่เพิ่งได้ริเริ่มการใช้ชีวิตที่เป็นของตัวเองเป็นครั้งแรก พอเธอรู้ว่าเธอได้รับความสนใจเป็นจำนวนมาก เธอจึงใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ โดยการสร้าง Account TikTok เพื่อที่เธอจะได้อัปเดตชีวิตประจำวันของเธอ โดยคลิปแรกของเธอมียอดกดชมถึง 40 ล้านวิว ในคลิปเธอพูดว่า ขอขอบคุณทุกคนที่คอย support ฉันมาตลอด ตอนนี้ฉันเป็นอิสระแล้ว ซึ่งในเวลาไม่ถึงเดือน เธอก็มีผู้ติดตามราวๆ 10 ล้านคน เธอยังได้ไปออกรายการทีวีดังๆมากมาย เช่น ดร.ฟิล เธอพูดในรายการของดร.ฟิลว่า เธอรู้สึกดีมากที่ได้ออกจากคุกของดีดี้ เธอมีความสุขกับอิสรภาพของเธอ แต่ต่อให้เธอมีความสุขกับหลายๆอย่าง แต่เธอกลับไม่เคยมีความสุขเลยที่ต้องเสียแม่ไป อีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ของจิปซี่เล่าว่า การที่เธอตัดสินใจฆ่าแม่ของเธอนั้น เป็นเพราะว่าเธอกำลังแพนิคอยู่ พร้อมกับรู้สึกสิ้นหวัง เพราะว่าแม่ของเธอกำลังจะให้เธอเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการป่วยที่ไม่มีอยู่จริงของเธออีกครั้ง แต่ถึงอย่างไรก็มีอีกหลายๆคนที่ไม่เห็นด้วย กับการที่จิปซี่กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่โด่งดังในชั่วข้ามคืน บางคนก็ยังพูดว่า เธออาจจะไม่สามารถรับแรงถาโถมจากเรื่องต่างๆได้ บ้างก็บอกว่าเราไม่ควรสนับสนุนคนที่สั่งให้คนอื่นลงมือฆ่าใครได้ นอกจากนั้นเธอยังได้เผยแพร่หนังสือที่เธอเขียนขึ้นมาเอง มีชื่อว่า Darling Rose Gold สำหรับใครที่สนใจเรื่องราวของ Gypsy Rose ก็มีซีรีส์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชีวิตของ Gypsy Rose ด้วย มีชื่อว่า The Act สามารถไปลองหาดูกันได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากรู้เรื่องราวในชีวิตของเธอ ก็สามารถไปติดตาม TikTok ของเธอได้ครับ โดยสรุปจากเรื่องราวทั้งหมด คือมีหลายๆคนที่บกพร่องในการทำหน้าที่ของตนเอง แม่ที่บกพร่องในการทำหน้าที่ของแม่ พ่อที่ไม่เคยทำหน้าที่ของพ่อ คนในครอบครัวที่รู้สึกว่าจิปซี่ไม่ได้เป็นอะไร แต่กลับปล่อยให้แม่ของเธอทำร้ายเธอ หมอและพยาบาลที่ไม่สามารถปฏิบัติตามคำปฏิญาณของแพทย์ได้ คือข้อแรก เราจะไม่ทำร้ายใครด้วยวิชาที่เราเรียนมา รวมถึงจิปซี่ที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะรู้ว่าต้องทำอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เธอเจอให้ดีกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว คดีของ Gypsy Rose Blanchard เป็นคดีที่ค่อนข้างซับซ้อนและมีมุมมองที่หลากหลาย หลายคนมองว่าเธอเป็นเหยื่อของการทารุณกรรมจากแม่ของเธอ และการกระทำของเธอนั้นเป็นการปกป้องตัวเอง แต่อีกมุมหนึ่งก็มองว่าเธอเป็นคนที่ผิด ที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการฆาตกรรม แน่นอนว่า การตัดสินใครถูกใครผิดนั้นเป็นเรื่องที่ยาก แต่สิ่งที่เราควรตระหนักคือ ความรุนแรงในครอบครัวนั้น ไม่ควรเกิดขึ้นกับใคร และเราควรช่วยกันสอดส่องดูแลคนที่อยู่รอบตัวเรา หากพบเห็นสิ่งที่ผิดปกติ ควรรีบแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือเหยื่อได้ทันท่วงที และจะได้ไม่เกิดโศกนาฏกรรมเหมือนอย่างครอบครัวแบลนชาร์ด สุดท้ายแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับคดีนี้ครับ พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ หากมีประเด็นไหนที่ผิดพลาดหรือตกหล่นไป ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลา 2 ทุ่ม สวัสดีครับ